ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
ปล่อยเขาฟางเข้าไปนะเขาฟางเขาไม่เกี่ยว
แหมเป็นสุภาพบุรุษเกินไปหรือเปล่าคืนปล่อยไปเรื่องกันถึงตำรวจสิ เธอทำให้ฉันพังหมด
เธอนั่นแหละทำตัวเองมากกว่า เป็นคนดีได้แต่ไม่ยอมเป็น เธอไม่มีหัวใจรักใครไม่เป็นนอกจากตัวเองจะได้ทำชั่วๆแบบนี้
ดี พูดไปให้หมดเนี่ย เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยจะไม่ได้พูดละ
เข้าบ้านเข้าบ้านหนีไปเข้าบ้านเข้าบ้านหนีไป
จะไปไหนเฮ้ยนางตัวดี อืม
คุณหนูครับเป็นไรบ้างครับ
จัดการมัน
นี่มันนี่เลย เอาเลยครับคุณหนู เอาอีกครับ อีกทีครับคุณหนู เฮ้ย สาดนะใช่ไหมสาดนะใช่ไหม สาดนะใช่ไหม สาดนะใช่ไหม มา โดนแน่ สาดนะใช่ไหมสาดนะใช่ไหม
เก่งนักใช่ไหม คราวนี้แกไม่รอดแน่
ตำรวจ
หยุด นี่เจ้าที่ตำรวจ วางปืนลง
คราวนี้แกแหละไม่รอด
ผมว่าคุณวางปืนลงแล้วยกมือขึ้น วางปืนลง จับไว้
ขอบคุณนะคุณตำรวจขอบคุณนะครับ
แจน แจน
เขาฟาง
แจน
เขาฟางเขาฟางเขาฟาง เขาฟางเธอไม่เป็นไรใช่ไหมเขาฟาง
ไม่เป็นแล้วเธอล่ะเป็นไรบ้าง
ฉันไม่เป็นไรเขาฟาง ไม่เป็นไรนะ ไม่เจ็บตรงไหนนะ
เพื่อนคนหนึ่ง
เห็นแล้ว
แอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน
ไม่เป็นไรนะ ระวังเขาฟาง
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
แจนเป็นไรเปล่าแจน
ยิ่งเธอเป็นมิตรและสนิท
แจนอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะแจ
ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอก
น
ไม่เป็นไรใช่ไหมเขาฟางเธอไม่เป็นไรนะ
ไป
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยตรงนี้
หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ
เขาฟาง รัก
สักวันอาจให้รู้
แจน เพิ่งเป็นไรนะแจน
อาจบอกไป แต่เป็นเธอ ที่คุ้นเค
ช่วยด้วยตรงนี้ช่วยด้วย
ย ก็เลยต้องยับยั้ง
อย่าเพิ่งเป็นไรนะแจน
คอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหว เธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้ มือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
มีเรื่องอะไรกันเลยน้อง มีเรื่องอะไรกัน นี่น้องใจเย็น ค่อยๆเล่ากันทีละคนนะค่อยเล่ากันทีละคน
นะดูดิโดนยิงเลยอ่ะ
โอ้ย ถากไม่เข้าถากไป
น้องครับ
โดนตีเลย
น้อง
ครับ
น้องคุณหน้านะครับเนี่ย
ครับ
น้องใช่ไหมที่หนีพี่มาครับ
ครับผมจำพี่ได้เหมือนกันครับ
ใช่ไหมครับน้องป้ายแดงใช่ไหมครับแล้วขับ6 โมงเย็นใช่ไหมครับผิดกฎหมายนะครับ1กระทงนะครับ
ครับ
ฝ่าด่าน2กระทงนะครับ น้องครับ3ครับน้องเมานะครับ น้องครับน้องครับ น้อง
ครับ
เดี๋ยวไปสอนอพี่เลย
เดี๋ยวไปครับพี่
นะครับไปกัน2คนเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวไปครับ
ผิดกฎหมายมากเลยเหนือกฎหมายมากเลย
ครับ ครับ เดี๋ยวไปพี่
อย่ามาทำให้เจ้าหน้าที่
มีตรงไหนบ้างอะ
เอา
อาจารย์ เรื่องราวก็จบแล้วนะถือว่าฟาดเคราะห์ไปหมดเคราะห์หมดโศกที
เนี่ยนะแล้วอ้วนนะก็ต้องขอโทษด้วยทุกๆคนเลยที่ทำให้มันวุ่นวายกันอย่างเงี้ย เฮีย
เฮียเจ็บเลย
คือเฮียบอกป้าออกมานะ
โอ้
นะเฮียนะ
เฮียไม่บอกหรอกเขาเจ้า ลำพังเฮียพูดยังลำบากเลยแต่ลือต้องสัญญากับเฮียก่อนนะว่าลือ จะไม่ทำอย่างนี้อีก
ครับเฮีย
ดีดี
แจ้น ข้าวฟ่างก็ขอโทษนะ
เขาฟ้างโดนยิงมา
คุณซ่าคะค่ะก็ขอโทษด้วย นะคะ
คุณแจ้นครับคุณแจ้นเป็ดก็ขอโทษด้วยนะครับคุณแจ้นเนี่ยลูกผู้ชายตัวจริงจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกทุกคนฉันเข้าใจนะ
ในเมื่อทุกคนเข้าใจดีต้องเก็บ
เด็กๆไปอยู่ไหนกันหมดอะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
สวัสดีสวัสดีแล้วพวกเราเป็นไงกันบ้างล่ะเนี่ย
สบายดีครับไม่ ต้องเป็นห่วง
อ๋อสบายดีเหรอนี่อาการของคนสบายดีเป็นอย่างนี้เหรอแล้วหน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยไหนมานี่ดิมานี่ดิ
สบายดีครับป้าคือ
ทำไมใครทำอะไรมา
ไม่มีครับพวกเราเล่นซนกันเล็กน้อยตามภาษา
อ๋อ
วัยรุ่นนะครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เรื่องเพื่อนกันเล็กน้อยแต่ว่าเรื่องมันยาวเนี่ยกลับไปคุยกันต่อที่บ้านดีกว่าและอีกอย่างป้ากับม้าเนี่ยเพิ่งกลับมาด้วยเดี๋ยวจะเหนื่อยกลับไปพักผ่อนที่บ้านดีกว่านะข้าเจ้าเนอะ
ไปงั้นก็กลับไปเลย
เอามา
ทำไมอ่ะเป็นไรเหรอ
เป็นแผล
อ้าวก็ไหนบอกไม่เป็นไรไง
ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเป็นแผลครับ
ไป ไหนเล่าให้ฟังเรื่องมันเป็นไงไหน
ก็คือเรื่องอย่างนี้ครับป้า
ก็อาจจะคิดคำว่ารักคงไม่สำคัญเท่ากับใจเท่ากับใจใจที่เรามีกันและกันอย่าโกรธเลยอย่าโกรธเลยที่ตัวฉันไม่ได้บอกไปอาจจะลืมอาจจะเลือนทำให้เธอต้องไปแอบน้อยใจบ่อย และอาจจะคิดว่าเราไม่เคยรักกัน ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม แค่ขอได้บอกว่าฉันผูกพัน